สวัสดีครับ วันนี้อยู่Peugeot 406 นะฮะ ปีประมาณ 1997 นะฮะ ตัวนี้ถึง 2001 นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจปุ่มเดียวนะฮะนี่ฮะ อาการมาคือล็อกไม่ได้ค่ะล็อกไม่ได้นะครับ แล้วลูกกุญแจก็ไม่สามารถสั่งงานได้ อันนี้เราแก้ไขนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะ กดรีโมทฮะ กดล็อกนะครับ ได้ยินเสียงนะฮะ กดคลายล็อกฮะ นี่ฮะ ใช้งานได้ เปิดได้ทุกประตูแล้วนะ ปิดได้ทุกประตู เปิดได้ทุกประตูฮะ มาดูฮะ กดล็อกครับ ตรงใกล้ๆหน่อยอินฟราเรดฮะตัวนี้ ล็อกได้ครบนะครับ รวมถึงบ้านโน้นด้วยนะฮะ เดี๋ยวกดคลายล็อกฮะ ได้ยินเสียงแล้วนะ เปิดได้ครบ โอเคครับสำหรับพี่น้องท่านใดใช้Peugeot ตัว 406 อยู่นะฮะ รถโฉมนี้นะครับ เจอปัญหากุญแจใช้งานไม่ได้ เรารับแก้ไขนะครับ โอเคนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง YouTube หรือที่ Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับ โทรได้ที่เบอร์ 0819537181 คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ